ความสำคัญของนันทนาการ ความสำคัญของสำหรับบุคคล 1. นันทนาการสำหรับบุคคล แบ่งเป็น 4 ประเภท 1. บุคคลแต่ละบุคคลมีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาว่างตนเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการเพื่อให้เกิดประโยชน์ 2. บุคคลแต่ละบุคคลย่อมมีความรับผิดชอบตามกฎหมายที่สนับสนุนนันทนาการโดยการเสียภาษีให้แก่รัฐบาล 3. บุคคลแต่ละบุคคลย่อมมีความรับผิดชอบทางด้านจิตใจและทางด้านศีลธรรม 4. บุคคลแต่ละบุคคลย่อมมีความรับผิดชอบที่จะอุทิศเวลาว่างของตนเองเพื่อบริการชุมชน ย่อมได้ความพึงพอใจหรือความสุข 2. ความสำคัญของครอบครัวที่บ้าน การให้มีการจัดการกิจกรรมนันทนาการในรูปแบบต่างๆ เช่น ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงกล้วยไม้ รวมทั้งไปเที่ยวปิกนิกในวันหยุดจัดกิจกรรมปาร์ตี้เป็นครั้งคราว มีห้องสมุด ฟังวิทยุ ดูทีวี เป็นต้น 3. ความสำคัญสำหรับกลุ่มหรือคณะ ปัจจุบันมนุษย์ย่อมมีการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่ สมาคม หรือสโมสร ความสามัคคีเกิดขึ้นได้ยากถ้าหากขาดกิจกรรมนันทนาการ เพราะกิจกรรมนันทนาการนี้เป็นกิจกรรมที่สื่อและเป็นเครื่องมือใหม่ที่จะทำให้ทุกคนเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ความรักความเข้าใจ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหมู่คณะได้อย่างดี 4. ความสำคัญสำหรับชุมชน ชุมชนที่ดีควรจะได้จัดในสถานที่บริการทางด้านนันทนาการเพื่อประชาชนและในชุมชนจะได้ใช้เป็นที่ประกอบกิจกรรมและพักผ่อนหย่อนใจ เช่น ศูนย์เยาวชนและนันทนาการสนามกีฬา สนามเด็กเล่น สวนสาธารณะ ได้ศึกษาความรู้และสนุกเพลิดเพลินอีกด้วย